สวัสดีครับมาพบกับเกม Black Rose part ที่สาม มาหลังจากที่เราได้เข้าห้องนี้ไปอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกมาพร้อมกับโน้ตอันหนึ่ง Mark the Spot เหมือนหากุญแจห้อง หินเหรอ หรืออะไร เอ้ยเอ้ย เทากันเลยทีเดียวเหรอหรือ
No.
อุ้ย โดพ่อมึงดีสัตว์ ไอสัตว์กูยังไม่ทันเล่นเหี้ยอะไรเลยมึงเข้ามาเอากูขนาดนี้ละ บ้าปะเนี่ย ไม่เป็นไรกูพามึงวนได้เว้ย โอ้โห โอ้โหว่าไงอ่ะ ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะมาเด้โอ้โหคานเป็นกิ้งกือเลยฮะ นึกว่าปลาไหลเนี่ย มาเด้ ไม่เป็นไร โอ้โห บอกแล้วกูเจอมึงมาเยอะ แหมเส้นทางนี้พี่เดินมาบ่อยแล้วน้อง เร็วๆดิวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย นี่จบยังเนี่ยฮะ แต้มไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย ยังอีกยังอีก ยังไม่จบอีก ก็ว่าละ แต่มาคำเดียวเลย no no ห้อง สรุปวนอย่างนี้มันจะหายไปไหมวะ คือดูเหมือนมันก็วิ่งอ่าเห็นไหมแล้วมันก็หายโอ้กระจอกโอ้โหเสียง ผมคิดว่า เหมือนเป็นจุดจุดจุดเหรอ จำไว้ แถวบนสองสี่ แถวที่สองอันที่สาม คนลงศพหรือคนที่วิ่งไล่เราเมื่อกี้นี้คือซัลลิแวนนะผมลืมบอกเลย ก็คิดว่า อ่ะห้องนี้ไม่มีอะไรไม่มีความเหมือนและเนี่ยก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมและห้องนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนในแผนที่เลยนี่หว่า ใช่ปะเนี่ย มีโน้ต เดี๋ยวก่อนนะ เขาบอกว่ามีกุญแจสองแถวที่สองโต๊ะที่สาม นี่ไง เราได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้วแล้วมีเสียงอะไรเนี่ยแถวแถวแถวอะไรอยู่ เมื่อกี้เราได้กุญแจเหมือนลุนหลุมศพ วันนี้กดชิปค้างเลยไม่กลัวชิบหาย ห้องนี้ไหม อ๋อมันจะไม่กลับมาห้องนี้อีก ก็คงไม่ใช่ที่นี่ อ่ะก็มีที่เดียวแล้ว นี่ก็ไม่มีอะไรนะเอ๊ะทำไมค้างอ่ะเอ้าเฮ้ย กดมั่วได้เฉย เอ้า ไม่ใช่กุญแจหลุมศพเหรอวะ มีห้องลับตรงนี้ด้วย เฮ้ย โอ้กดเข้าไปเลยเว้ย โอ้โห เกม save ด้วย ผมว่าน่าจะใกล้จบแล้วแหละ หรือยัง หรืออีกนาน อ่ะ ผมว่าเล่นต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน
This is it.
อือหือ
Nonetheless.
โน้ตอย่างเยอะ สำรวจที่นี่ก็ดีกว่า อือหือ นี่ไม่ใช่โบสถ์ธรรมดาเนี่ย มีทั้งห้องเก็บศพ มีเขาวงกตชั้นใต้ดินอีก ประตูลับก็มี เฮ้ย อะไรอ่ะเราเปิด เปิด เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไร ทางนี้แล้วกัน คะแนนขึ้นรัวๆเลยเมื่อกี้นี้ เออ โอ้โห มีเก้าอี้อีก เดี๋ยวเรามาทางนี้ มีตัน ฝั่งนู้นมี โอเค มีเสียงเพลงแปลกๆ อือหือ เฮ้ย ปิดประตูเฉย ออกไม่ได้ด้วย เฮ้ย อะไรเนี่ย เป็นไอเทมที่อะไร คืออะไร ผมขอลองสำรวจดูดิ เฮ้ย มีเหมือนกัน ผมว่าไอเทมพวกนี้ต้องมีเหตุผลแน่นอนเลย เดี๋ยวจำไว้ดีกว่า มีตรงนี้หนึ่งที่ โอ้ยนี่ ตรงนี้ก็มีไว้โหแอบสมิดเลย แล้วมองดีๆแล้ว เหมือนกันเลยไอเทม นี่ก็มีหนึ่งสองสาม อ่า นี่ก็มีสี่ สี่อันละ สี่อัน แถวนี้มีแค่สี่อันเท่านั้นเหรอ ห้า หก รวมแล้วทั้งหมดหกอัน ไม่เกิดอะไรขึ้น อืม เนี่ย กะไว้แล้ว มัน มันให้เราเก็บของ เก็บ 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 อุ้ย รีบเก็บ รีบเก็บ ครบพอดี ครบพอดี พอติดเสร็จ สับ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ยโหซาวซาวซาวโอ้สันสัน สันสัน สันสันไปดิ เฮ้ยล็อกดาวน์ที่อะไร วิ่งก่อนโอ้โห สงสัยตามยันด้านหลังเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซ้ายหรือขวาไม่ใช่ทางนี้ นี้โอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว ไหนไหนทางออกต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้โหเนื้อเอ้ยเชี่ยตกใจ โอ้ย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  วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเร็วเร็ว ให้เร็วกว่านี้ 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 วิ่งให้เร็ว อะไรอะบันไดเหรอ คลิกซ้ายรัวๆเลย โอ้ เร็วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้อ๋อ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เมื่อยฉันเมื่อยยังเลยค่ะ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยตกใจอะไรวะไม่ได้วะ เฮ้ย ตายเฉย โอ้โห เริ่มไกล เตอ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  ไปกดตามนั้นเลยไปไป กดตัวนี้ใส่ปุ๊บ สามสองหนึ่งพร้อม บอกแล้วข้าไม่กลัวเจ้าหรอก แต่เจ้าอย่ามาให้ข้าตกใจ ขอแค่นั้นแหละ โอ้ โอ้โห โอ้โห มาชุ่มเลือดเลยจ้า มาถึงยังใกล้ถึงยัง อืดอืดอืด โอ้โหเสียงร้องโอ้โห ถึงแล้วนี่แหละความเป็นความตายอยู่ตรงนี้แหละ ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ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  ฟึบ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 เฮ้ยเหี้ย
Are you ready?
อ้าวเฮ้ย มันตามหนูมาแล้ว เซลจูเบเจ โอ้โห โอ้โห รู้ ตามหลังมาอยู่อยากจะมองไปเหมือนกันแหละแต่ไม่กล้า เดินมาขนาดนี้ละเดี๋ยวเสียเวลา จะถึงยัง นี่โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม เราต้องคลิก คลิก ปึ๊บ ปึ๊บ ลุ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 เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ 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 เออ อ๋อ ต้องกดสองตัวเลย เออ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 เร็ว เร็ว เร็ว โอ้โอ้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ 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 เอ้ย มีคนช่วยเรา เฮ้ย เราต้องออกห้อง ออกห้องปุ๊บ ออกประตูไปเลย เฮ้ย จบแล้วเว้ย จบแล้ว แต่เมื่อกี้เนี่ยเราเจอวิญญาณคนหนึ่งนะเว้ย มันมาช่วยเราไว้เว้ย เราถึงดีออกมาได้ เมื่อกี้ที่ผมหล่นมากเลยนะ หาห้องไม่เจอ เราก็ไม่รู้เราวิ่งขึ้นมา โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย